วันนี้พามาชมครับปลานิลเจอความร้อนเจอน้ำเค็มเข้าไป ตายมาเยอะครับ นี่ครับตัวโตๆตายขึ้นมา อัดน้ำเค็มเข้ามาน้ำจะกร่อยจนเค็ม ก็จะมีปลาตายมาชมมะเขือกันดีครับดีฝ่าครับ มะเขือพวง ออกดอกมาเยอะครับได้ฝนมาเมื่อหลายวันก่อน แต่ก็แค่ไปปล่อยเดพอดินเปียก จากที่ร้อนมาเป็น เดือนสองเดือน ไม่มีฝนเลย แต่ตอนนี้ก็ร้อนอีกแล้วครับ วันนี้ก็วันที่ สี่ มิถุนายน ปีสองห้าหกหก ก็ยังร้อนอยู่ครับ ก็จะรอเมฆฝนครับ เพื่อจะตกมาช่วยแต่อันนี้เป็นมะเขือพวงหรือมะเขือช่อ แตกกิ่งมาดีครับ ผมได้ใช้ฮอร์โมนลดไปครั้งหนึ่งฮอร์โมนไข่ ก็ช่วยให้ ออกกิ่งออกดอกดี เพราะในฮอร์โมนไข่นั้น ดังที่เคยทำคลิปไว้เก่าๆจะช่วยบำรุง ดิน ถ้าเราลดลาดดิน ช่วยทำให้พืช ออกราก แตก ยอดใหม่ได้ดีและออกดอกออกผลช่วยได้หมด อีกทั้งมี น้ำหมักผลไม้ ต่างๆที่ทำไว้ไม่ว่าจะเป็นน้ำหมักกล้วย กล้วยสุกผสมสับปะรด และมะละกอผลไม้สุกๆอะไรก็ได้ที่หมักรวมสักหนึ่งเดือนหรือเริ่มใช้ได้สักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็เอาเริ่มเอามาใช้ได้ราดรดทั่ว ต้นทั้งดิน ช่วยย่อยดินทำให้ มะเขือพวง ออก กิ่งออกมาแบบนี้ครับ แม้ยามหน้าแล้งนานๆ เขาก็รอด ในดินเหนียวพื้นที่ดินเหนียว ของผมจะอยู่ใกล้ทะเล ดินเหนียวนี้จะน้ำลดแล้วแห้งยาก เคยลดไปแล้วรากเน่าครับเกิดไวรัส เป็นใบเหลืองๆนั่นแหละครับเรียกไวรัส จะทำให้ต้นโทรมและตายได้ นานๆครั้งค่อยลดครับถ้าดินร่วนปนทราย ก็ อาจจะลดได้บ่อย เพราะน้ำน้ำเขาซึมไม่ขังรากแต่อันนี้เป็นดินเหนียวต้องระวังนะครับใครมีดินเหนียว สามสี่ วันค่อยลดก็ได้ครับ นี่ขนาดไม่ได้โดน ฝนมานานโดนมาแค่แฉะๆครั้งหนึ่งหลายวันก่อนก็ยัง แตกยอดออกดอก ออกผลได้ดี สวยงามครับ เคยเก็บได้เป็นกิโลครับ เพราะเขาจะแตกกิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ อันนี้เพิ่งจะเริ่มแตก ยอดมาได้ยังไม่ยาว จากวันก่อนนี้ครับ นี่ครับเป็นกิ่งเก่า เดี๋ยวก็จะแตกใหม่ครับ ถ้าเรายิ่งตัดยอด ผมยังไม่ได้ตัดครับ ถ้าเราตัดยอดออกมาแบบนี้ ก็จะแตก กิ่งมาแบบนี้ครับ ฝากไว้ครับสำหรับการปลูก มะเขือหรือพืชผักอื่นๆ บางครั้งก็รดน้ำบ่อยได้ บางครั้งก็ห้ามรดนะครับ รดบ่อยๆก็จะ เกิดผลเสียเช่นรากเน่าได้ในพื้นที่ดินเหนียว เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยครับ ฝากไว้ครับ